เทคนิคนะครับการขอเลี้ยงเด็กรายเดือน อันนี้ไม่ค่อยมีคนพูดกันใช่ไหมนะครับอันนี้ก็พอดีในกลุ่มเนี่ยมีคนมาปรึกษานะครับผมอันนี้ผมก็เลยแบบอ่ะโอเคยกมาบอกเลยแล้วกันนะครับผมในแบบที่ผมเจอมาเรียกว่าหลายเคสอยู่นะครับพอสมควรนะครับสำหรับคนที่คิดจะเดินทางสายนี้นะครับใครคิดจะมาสายนี้แล้วเนี่ยผมก็ จะมาแบบเตือนแล้วกันเนอะแนะนำอะไรพวกเนี้ยนะครับว่าคุณจะต้องเจออะไรบ้างนะครับเพราะผมผ่านมาเรียกว่าหลายคนแล้วนะครับฟังให้จบนะครับถ้าไม่อยากเสียใจนะครับหนึ่งนะครับแน่นอนว่าคำว่าเลี้ยงเด็กครับอย่านะครับผมรักเด็กนะครับเพราะถ้ารักเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยชิบหายเมื่อนั้นนะครับอันนี้ข้อแรกบอกไว้เลยนะครับผมคือการที่คุณจะเลี้ยงใครสักคนนะครับแสดงว่าคุณชอบเขามากนะครับคุณอยากได้เขามากนะครับและความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับผมได้เสมอเวลาคุณอยู่ด้วยกันนะครับเวลาเขาอ้อนเวลาเขานั่นนู่นนี่ใส่อะไรเงี้ยนะครับเรียบร้อยนะครับเขาคิดกับเราแค่คนให้ตังค์นะครับแต่เราดันคิดกับเขาคนรักนะครับเหมือนอารมณ์แบบว่าแบบเฮ้ยมึงมาทำเงี้ยขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยมึงคิดกับกูจริงหรือเปล่าวะความจริงไม่ใช่คุณให้ตังค์เขานะครับเขาก็มีหน้าที่อ้อนแบบเนี้ยเขาทำถูกแล้วเพื่อให้คุณแบบรู้สึกดีนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยอย่าเผลอไปรักนะครับผมถ้าเกิดคุณเผลอไปรักเนี่ยแล้วเขาไม่ได้คิดกับคุณแบบนั้นนะครับรับรองชิบหายเกิดแน่นอนชิบหายเกิดยังไงก็อันเนี้ยนะครับคุณน่าจะรู้ตัวคุณเองดีนะครับคือเขาอาจจะแบบไม่ได้มีคุณคนเดียวก็ได้นะครับหรือทำแบบเนี้ยเพื่อให้ได้แบบอะไรที่ว่าแบบดีกว่าเยอะกว่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะครับเตือนไว้เลยนะครับว่าอย่ารักแค่นั้นเลยนะครับอย่าเอาใจลงไปเล่นเอา นะน้องชายลงไปเล่นแค่นั้นพอนะครับอันที่สองเลยแล้วกันนะครับ ถ้าในครั้งแรกนะครับ สมมุติเนี่ยนะครับเวลาแบบเราตกลงกันเนอะเวลาแบบเด็กเขาเรียกค่าตัวของเขาอะไรเงี้ยนะครับแบบเลี้ยงดูเดือนหนึ่งเท่าไหร่โดยส่วนมากเนี่ยก็เอาแบบเรทปกตินะก็จะอยู่มาสัก12,000 20,000อะไรพวกเนี้ยนะครับทำไมผมถึงว่าเรียกว่าเรทปกติเนี่ยก็คือส่วนมากครับเขาก็จะตกลงกันว่าโอเคเจออาทิตย์ละครั้งนะอะไรเงี้ยนะครับครั้งหนึ่งก็อาจสมมุตินะต่ำๆสุดก็ 3,000 แม่งก็เหมือนแบบเวลาเราไปเที่ยวร้านอะนะฮะเดือนหนึ่งกูเจอได้4วันนะอะไรเงี้ยก็ 12,000นะครับมันก็เรียกว่าแบบเรททั่วไปปกตินะครับดูดีหน่อยนะครับน่ารักขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเกรดดีขึ้นมาหน่อยก็อาจจะแบบโอเค ครั้งละ 5,000 นะครับก็4ครั้งเหมือนเดิมนะครับเดือนหนึ่งก็ 20,000 นะครับเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับเพราะส่วนมากก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ดูแลได้นะอะไรเงี้ยเรามีเวลาเจออาทิตย์ละวันนะครับเพราะต้องเรียนนะครับอีกวันก็ขอนอนพักแล้วกันนะครับเที่ยวกับเพื่อนนะครับรับรองว่าคุณจะต้องเจอแบบเนี้ยนะครับแน่นอนนะครับที่ไหนได้นะครับมันจะมีแบบเบื้องหลังก็คือเวลาคุณเจอใช่ไหมคุณก็จะเจอแค่3-4 ชั่วโมงเลยถ้าเกิดสมมติว่าคุณหน้าตาดีหน่อยตามใจเขาหน่อยก็อาจจะได้เจอทั้งวันนะครับผมแต่ตัวคุณเองเนี่ยจะอยู่ได้ทั้งวันไหมอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับผมคือเขาก็จะมีแบบมุกว่าแบบเนี่ยก็หนูมีเวลาให้ พี่ทั้งวันเนี่ยนะฮะแต่พี่ไม่มีเวลาอยู่กับหนูเองหนูก็เสียใจหนูก็อยากอยู่กับพี่แม่งอ้อนกูอีกนะครับชิบหายเลยคราวนี้นะฮะแบบกูหลงอีกนะครับคือ คุณลองคิดดูนะว่าคุณนะครับผมก็เป็นหนึ่งนะครับที่เลี้ยงเขาแล้วคุณลองคิดดูนะครับว่ามันจะไม่มีคนนะครับที่มาเลี้ยงเขาแบบเนี้ย เหมือนคุณเนี่ยเลยเหรอนะครับคุณลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีหนุ่มๆนะครับมาหาเขาเนี่ยทุกวันแบบคุณเนี่ยเดือนหนึ่งอะครับต่ำๆสุดนะฮะก็มีแบบเฉียดแสนนะพีคๆหน้าสวยๆเนี่ยก็มีแบบแสนกว่าบาท200,000ต่อเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมคุณไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับเอาที่คุณสบายใจนะครับถ้านะครับเด็กบอกว่าจะขอเงินก่อนทีเดียวได้ไหมอะครับคุณประเมินจากหน้าตานะครับและคำพูดเขาเองได้เลยนะครับผมจะแนะนำว่าขอนะครับให้เขาเป็นรายครั้งนะครับถ้าเจอเด็กบอกแบบเนี้ยมาได้อาทิตย์ละวันนะครับผมคุณไม่รู้หรอกนะครับคุณแบบ เขาเรียกว่าไงถ้าเกิดคุณให้หมดอ่ะ เด็กจะหายไปเลยไหมแต่ส่วนมากครับคือมันไม่หายนะครับเพราะคุณจะต้องรู้ที่อยู่เขาอยู่แล้วถูกไหมแต่ก็จะโดนแบบว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ว่างเลื่อนวันได้ไหมนะครับหรือวงเล็บแบบอารมณ์แบบว่าที่เขาพูดแบบเนี้ยวงเล็บไว้อาจจะแบบ มีคนที่แบบให้มากกว่าคุณหรือเขาอยากเจอมากกว่าคุณเปย์มากกว่าคุณเนี่ยนะครับมาวันนั้นวันที่คุณจะต้องไปนะครับแต่เขาได้ตังค์คุณไปแล้วอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็รอไปสินะครับ นะฮะหรือแบบ วันนี้มาเจอได้นะแต่เจอได้แค่แป๊บเดียวเอาได้แป๊บเดียวเดี๋ยวแม่จะมาหานะครับแต่หนูก็แบบไม่อยากเลื่อนนัดพี่อ่ะเพราะพี่สำคัญกับหนูเนี่ยรับรองว่าคุณต้องเจอแบบเนี้ยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณให้เงินเข้าไปหมดแล้วในทีเดียวนะครับคุณก็จะไม่มีตัวเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับลองดีลเลยนะครับเป็นหลายครั้งนะครับเพราะถ้าเขายังอยากได้เงินเราเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเรายังให้เงินเขาไปไม่หมดเนี่ยนะครับผมมีโอกาสนะครับที่จะไม่หล่นที่จะไม่เจอพูดแบบประมาณเนี้ยนะครับเขาก็จะพูดจาดีกับเราได้มากกว่านะครับเวลาแบบคุณจ่ายเงินให้เขาหมดไปนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเจอแบบมุกที่ว่าแบบหนูมีเรื่องต้องใช้เงินด่วนนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับผมก็ให้คุณแบบคิดไว้เลยนะครับว่า โกหกแน่นอนถ้าเกิดเขาใช้เงินด่วนจริงอ่ะเขาไปหาคนอื่นหาคนนั้นคนนู้นคนนี้คือมันมีเยอะไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกนะครับคือถ้าเกิดสมมติว่าใช้เงินด่วนจริงมีวิธีหาต้องเยอะแยะนะครับไม่ต้องมาพูดวิธีแบบเนี้ยกดดันคุณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจอวิธีแบบเนี้ยอันนี้ผมบอกแล้วนะ คุณจะได้แบบไม่พลาดนะครับต่อมานะครับ3นะครับมันก็จะมีประเภทที่ว่า ลายทาง เนอะ ลายทางยังไงนะครับอ่ะสมมตินะครับยกเว้นนะครับคุณจะรวยนะครับขั้นแบบป๋าสุดเลยนะครับเพราะอะไรผมต้องบอกแบบนี้นะครับบางคนนะครับมนุษย์เงินเดือนนะฮะผมยกตัวอย่างเพื่อนผมแล้วกันนะครับเพราะผมไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเพื่อนแล้วกันนะครับคือเริ่มเลี้ยงสาวนะครับผมตอนเงินเดือนเนี่ย100,000นะครับมันก็คิดว่าอ่ะโอเคพอหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยมันมีเงินเหลืออีก 50,000นะครับก็ครึ่งหนึ่งนะไม่รู้จะใช้อะไรนะครับผมเอาตรงเนี้ยไปเลี้ยงสาวดีกว่ามันก็มาปรึกษานะครับก็อ่ะสรุปได้แบบสวยๆดีๆมาเลยนะฮะแบบผมเห็นผมก็ยังแบบอิจฉามาเลยนะฮะเดือนหนึ่ง 30,000นะครับผมก็เห็นแล้วแบบโอเคแม่งสวยว่ะนะฮะมันก็คิดว่าอ่ะก็ยังเหลืออีก 20,000 อ่ะยังหาอีกคนได้นี่หว่านะฮะแต่บอกเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณคิดแบบเนี้ยนะครับ คุณคิดผิดนะครับไม่ใช่คุณคิดว่าคุณจะจ่ายแค่ 30,000 กับผู้หญิงคนเนี้ยคือมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ตายตัวแล้วนะครับและคุณลองคิดดูนะครับว่าระดับที่คุณจ่ายผู้หญิงอ่ะ 30,000 อ่ะนะฮะเวลาคุณชวนเขาไปกินข้าวเนี่ยนะฮะคือมันจะลงเอยได้แบบกะเพราหมูกรอบจาน70ข้างทางถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้บ่อยๆนะครับความที่คนเนี้ยเขาจะอยากเจอคุณนะครับผมเขาก็จะลดลงไปอีกนะครับผมเพราะอะไรเพราะกะเพราหมูกรอบอะครับเขาไปกินเองได้นะครับสิ่งที่เขาต้องการจากคุณอะแน่นอนอยู่แล้วคุณให้ตังค์เขาอะฮะ เขาก็มองว่าคุณมีตังค์ถูกไหมเขาก็ต้องอะไรที่แบบว่าต้องการความสบายนะครับอะไรที่ว่าเขาไปเองไม่ได้นะครับก็คือ ไปที่แบบร้านอาหารดีๆหรูๆหน่อยนะครับเอาที่แบบว่าเขาถ่ายรูปอัพโซเชียลอวดเพื่อนได้ใช้ชีวิตดีๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณทำแบบเนี้ยเขาก็อยากเจอคุณนะครับอยากอยู่กับคุณนะครับทีนี้แหละนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเจอเขาเนี่ยตามทั่วไปเลยนะเดือนหนึ่ง 4-5 ครั้งอะครับ คุณก็ลองคิดดูนะครับว่าไอ้ 30,000 ที่คุณแบบ fix cost แบบคุณเลี้ยงได้อะนะครับแล้วคุณเหลือแค่ 20,000 เนี่ยนะครับที่แบบคุณจะใช้อะไรก็ได้อะคุณลองคิดดูนะครับว่าจะพอไหมนะครับคุณไม่ต้องไปคิดแล้วว่าคุณจะเอา 20,000 ตรงนี้ไปเลี้ยงเด็กอีกคนหนึ่งได้เอา 20,000 อะ อยู่กับตรงเนี้ยให้ได้แค่นั้นก็ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ ผมอยากจะมาบอกไว้แล้วกันว่ามันแบบหลายๆคนเนี่ยไม่ได้คิดแล้วกันคิดว่าใส่ 30,000 จบไม่ใช่นะครับจริงๆมันมีนอกเหนือจากนั้นด้วยนะครับอันเนี้ยยังไม่รวมนะยังไม่รวมกับค่าของอีกนะครับของในที่เนี้ยก็คืออาจจะแบบเป็นโอกาสพิเศษหรือของใช้ส่วนตัวนะครับอันนี้ผมเคยเจอก็คืออารมณ์แบบว่าไปเดินห้างอะนะครับแล้วก็แบบเราก็ไปอยู่ห้องเขาเนอะ ก็ตามปกติผู้ชายอะนะฮะคือเขาก็แบบซื้อของเข้าห้องตอนซื้อของเข้าห้องทำไงล่ะนะครับเราก็กูก็โชว์แมนโอเคกูไปห้องมึงไปอยู่ห้องมึงกูก็จ่ายนะครับที 1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 แล้วก็ยังไม่รวมกับอื่นๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าตรงเนี้ย แม่งอย่าพลาดนะครับ นะฮะโอเคคุณเป็นคนจ่ายตังค์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณยังมีเงินจำกัดนะครับผมอยากจะให้คุณตกลงอะไรแบบเรื่องรายละเอียดอะไรพวกเนี้ยให้เรียบร้อยให้เสร็จตั้งแต่แรกเลยว่าคุณจะจ่ายตรงไหนไม่จ่ายตรงไหนหรืออะไรยังไงนะครับคือไม่ต้องกลัวเสียหน้ามันเป็นเรื่องกับการแบบดีลแบบล่วงหน้าอะไรพวกเนี้ยไว้ก่อนนะครับเหมือนคล้ายๆแบบเป็นสัญญาณข้อตกลงแหละนะครับผมเพื่ออนาคตข้างหน้าเวลาคุณไปหามันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องทะเลาะกันอะไรแบบพวกนี้นะครับถือว่าเราได้ตกลงนะครับได้บอกกันแล้วนะครับเพราะคุณนะครับผม จะต้องไปหาเขาอีกหลายๆครั้งมันจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับอันนี้ก็เตือนไว้บอกไว้เนอะนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับ4นะครับข้อ4อันนี้ก็ขอเตือนเลยนะครับ คนในกลุ่มผมพิมพ์มาแบบว่าบอกจะขอสดนะครับ คืออันเนี้ยขีดเส้นใต้ไฮไลท์ปากกาสีตัวใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับว่าชิบหายเลยนะครับยังไงก็ห้าม นะครับต่อให้น้องจะบอกเขาว่าหนูเดือดร้อนหนูเลยมาทำหนูไม่เคยทำเลยนะหรือหนูเพิ่งกลับมาหานะครับและเพิ่งมีพี่คนเดียวเนี่ยนะครับหนูขาดค่าเทอมนะครับแม่งชักแม่น้ำทั้งโลกมาให้ดูสงสารนะครับถามว่ามีโอกาสไหมมีนะครับแต่น้อยแบบน้อยแบบเฮี้ยๆน้อยแบบผมให้ไม่ถึง 1% แล้วกันอะนะครับหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยนะครับที่แบบแม่งจะแบบเป็นแบบนี้จริงๆนะครับทีเนี้ยต่อให้น้องเขาจะบอกว่าโอเคสดได้ค่ะนะฮะแต่คุณลองคิดดูนะว่าคุณจะเป็นหนึ่งในกี่คนที่สดกับน้องเขาสมมตินะครับคุณสดกับน้องเขาแล้วเนี่ยเกิดน้องมีคนดูแลอีก5คนนะครับและอีก5คนเนี่ยทะลึ่งสดแบบคุณนะครับและผู้ชาย5คนนั้นเนี่ยแม่งก็เลี้ยงเด็กไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดแม่งรวยแม่งเลี้ยงเด็กวันละคนเนี่ยคุณก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับความชิบหายเนี่ยบังเกิดเลยนะครับผมต่อให้คุณบอกว่าคุณกิน PrEP เนี่ยนะครับแต่ PrEP มันไม่กันหนองในมันไม่กันซิฟิลิสมันกันเลยไม่ได้นะครับ อันเนี้ยบอกเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอันเนี้ยเคสของเพื่อนผมเลยนะครับ สดไม่ติดโรคนะครับแต่ติดลูกนะครับทุกวันนี้แม่งทุกข์ชิบหายเลยนะครับโดนขอค่าเลี้ยงดูนะครับและตัวผู้หญิงอ่ะแม่งก็ไปอยู่กับแฟนใหม่นะครับที่อารมณ์แบบว่าแบบ เขาเรียกว่าไงนะหลอกประมาณอะไรเงี้ยแต่คือตัวเพื่อนผมเองเนี่ยแม่งก็ต้องแบบมาจ่ายค่าเลี้ยงดูอะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งแบบแม่งเอาก็ไม่ได้เอานะครับลูกก็ไม่ได้อยู่กับมันนะครับผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยแม่งพลาดชิบหายเลยนะ คือผู้หญิงบอกว่ากินยาคุมป้องกันแล้วเนี่ยคุณลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าคุณจะแบบชีวิตคุณอ่ะ นะครับอยากเป็นแบบเพื่อนผมไหมนะครับอันนี้ก็ฝากให้คิดแล้วกันเนาะ โอเคที่นึกได้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมมีประสบการณ์แบบไหนก็อยากจะเตือนเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเชื่อแหละว่าแบบมีคนไล่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครมีอะไรอยากแชร์กันก็พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับหรือแอดเข้ากลุ่ม OpenChat ได้นะครับหรือ Official Account อะไรพวกนี้ถ้าเกิดมีเรื่องอยากปรึกษาส่วนตัวตามใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ